สวัสดีตอนเช้าครับ วันนี้ผมขออนุญาตนำท่านมาชมสินค้าใหม่ของเรานะครับ แบรนด์ GYMOST ครับจดทะเบียนในอเมริกานะครับแบรนด์นี้นะครับอันนี้เป็น elliptical ที่มีแขนจับนะครับ สวยงามมากครับตัวใหญ่มากครับนะครับหน้าจอหน้าสกรีนนะครับจอ เดี๋ยวผมพาไปชมนะครับ นี่ครับ หน้าจอสวยงามทีเดียวครับ สมบูรณ์แบบนะฮะตัวนี้สมบูรณ์แบบมากนะครับทั้งกลไก mechanism ในการที่จะใช้งานนะครับสามารถที่ จะโชว์ได้เลยครับว่าของเขาดีจริง นะฮะไม่มีข้อตำหนิใดๆให้ในแง่ของประสบการณ์ที่ที่ที่ดูแลสินค้าเหล่านี้มานะครับสินค้าตัวนี้ไม่มีข้อ ข้อด้อยอะไรเลยครับ นะครับสินค้าพร้อมขายกับท่านนะครับ เรานำเข้ามาสองแบบครับก็คือแบบที่เป็นสินค้าที่มีแขนแบบนี้ และอีกแบบหนึ่งเดี๋ยวผมนำท่านไปชมนะครับ อีกแบบหนึ่งจะเป็นแบบที่เป็น elliptical ล้อหน้าปกตินะครับ ตัวนี้ครับ ตัวใหญ่มากนะครับ ทั้งสองตัวราคาไม่แพงเลยนะครับสอบถามราคาได้ที่พี่ไก่ นะครับหรือน้องเมย์ได้โดยตรงเลยนะครับที่บริษัท Muscle Sport ครับ ผมขออนุญาตฝากสินค้าสองรุ่นนี้ไว้ให้ท่านพิจารณา ด้วยนะครับขอบพระคุณท่านมากครับ ผมแพนให้ดูเรื่อยๆนะครับแพนดูระยะใกล้ๆเลยครับ ตราสินค้า GYMOST มาสวยงามครับ และท่านสามารถ นำเสนอกับท่านลูกค้าได้เลยว่า สินค้านี้เป็นสินค้าที่จดทะเบียนอเมริกานะครับสเปค หรือ อคุณสมบัติของสินค้าตัวนี้ก็คือวางไว้ระดับเดียวกับสินค้าที่ผลิตในอเมริกาครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ